มาค่ะมาอัปเดตเรดาร์ล่าสุดบ่ายค่ำวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก อัปเดตรายจังหวัดให้ทั่วไทยและอัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับเรดาร์รายจังหวัดตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหาร ยโสธรอำนาจเจริญโคราชอุบลราชธานีอ่างทองอยุธยาปราจีนบุรีตราดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส เรดาร์รายอำเภอของภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองหางดงสารภีพร้าวสันทรายดอยสะเก็ดแม่แตง แม่ริมสันป่าตองสันกำแพงแม่ออนฝางจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้าจังหวัดลำปางอำเภอวังเหนือเมืองปานง้าวแจ้ห่ม จังหวัดลำพูนอำเภอเมืองอำเภอบ้านธิจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองอำเภอดอกคำใต้จังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นอำเภอลองจังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดน่านอำเภอบ้านหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มาอัปเดตของภาคอีสานกันต่อเลยค่ะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเมืองกุดจับนายูงน้ำสมบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเมืองหนองบัวลำพู นากลางศรีบุญเรืองนาวังสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูเมืองขอนแก่นบ้านฝางพระยืนหนองเรือ จังหวัด ขอนแก่นอุบลรัตน์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองยโสธรกุดชุมคำเขื่อนแก้วป่าติ้วมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ศิราราชราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ